ฮัลโหล สวัสดีชาว จี ที เอ กันทุกคนด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็มาอยู่กับผม Sin Kimchi นะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาสอนโหลด FiveM นะครับผม FiveM ก็คือเป็นโปรแกรมที่เอาไว้แลน จี ที เอ นะครับผม จี ที เอ กับคนในแต่ละเซิร์ฟเวอร์นะครับผม โอเค ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมีโปรแกรมก่อนนะครับ เป็นเกมตัวเกมนะครับผม ตัวเกม GTA V จะเป็นของ Steam Steam หรือจะเป็นของ Epic Game ก็ได้นะครับผม ได้เลยทั้งสองอันเลย อ่าวิธีโหลด FiveM ก็ทำตามผมเลยครับ ขั้นตอนแรกให้คุณเข้าไปตรง Google Chrome ครับผม กดเข้าไปแล้วก็พิมพ์คำว่า FiveM นะครับผม F I V E FiveM นะครับผม กดเข้าไปกดเข้ามาปุ๊บ คุณผู้ชมก็อยู่หน้านี้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม โอเค คุณผู้ชมก็กดเข้าไปเลยครับ กดดาวน์โหลดนะครับ กดตรงนี้ กดอย่างนะ กดตรงนี้เลยครับ กดปุ๊บ แล้วก็จะมีขวาล่างครับผม คุณผู้ชมก็กดเข้าไปเลยครับ โอเค นี่ นี่มันก็โหลดให้เราแล้วนะครับผม อยู่ฝั่งซ้ายล่างนะครับ แล้วกดเปิดขึ้นมาเลยครับ โอเค นี่ครับ แล้วก็รอมันติดตั้งนะครับผม FiveM จะมี เอ่อ FiveM จะมี เซิร์ฟเวอร์จะมีสองประเภทนะครับผม เซิร์ฟเวอร์เป็นให้สอบ whitelist กับเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่ต้องสอบ whitelist นะครับผม เซิร์ฟเวอร์ที่สอบ whitelist ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะต้องเข้าไปใน Discord แล้วก็ไปสอบใน Discord นะครับผม เขาจะมี Discord ของแต่ละเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็เอา Discord อะ Discord หามาจากตรงหน้าเซิร์ฟเวอร์ครับ มันจะมีลิงก์ Discord ให้อยู่ แล้วก็เอาไปพิมพ์ใน Discord นะครับผม แล้วก็ส่วนเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่ต้องสอบ whitelist ก็สามารถกดเข้า แล้วก็โหลด map แล้วก็เข้าได้เลยนะครับผม ตามนั้น โอเคเราก็กด yes เลยครับผม กดใช่ แล้วก็รอดาวน์โหลดไปครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นสถานการณ์ของโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ โควิด สิบเก้า ก็ใครที่ออกไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่แมสป้องกันตัวกันด้วยนะครับผม เพราะว่าโรคนี้มันร้ายแรงจริงๆนะครับผม ก็ถ้าผมพูดเร็วไปก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็กอคลิปดูได้ครับผม ผมขอโทษมาณที่นี้ด้วย อันนี้คือคลิปที่ประมาณคลิปที่ห้าของผมครับ คลิปใน YouTube นะ ก็ใครที่ไม่ชอบอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม ถ้าผมพูดคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะ ก็ใครมีคำแนะนำหรืออะไรยังไงก็สามารถแนะนำผมมาได้นะครับผม โอเค โอเคครับผมก็ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม อืม เร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยคลิป Apex Legends นะครับ ใครที่เล่นก็สามารถ ทักมาเล่นได้ผมได้นะครับ ก็เหงาๆอยู่ช่วงนี้เล่นคนเดียว <laughs> ใครที่ไม่รู้ว่าเกม Apex Legends คือเกมอะไรก็จะเป็นเกมแนวแบบ เกมยิงปืนนะครับผม ใช่ เกมยิงปืน ก็ไปหาดูใน Google YouTube ได้ครับ มีเยอะแยะ Apex Legends ผมตอนนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็รอแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็จะ รันให้เราหรือเปล่า เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ อืม ก่อนอื่น ผมลืมบอกไป ใครที่ต้องการ เอ้า โอเค โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกัน นี่ครับ ขั้นตอนนี้จะให้ทำ มันบอกว่าให้เราอะทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบโปรแกรม FiveM นะครับ ให้เราก็กด ให้เราก็กดคำว่านี้ครับ browser login นะครับ กดไปเลย ใครที่มีรหัสก็สามารถใส่ ตรงเมื่อกี้ได้เลยนะครับผม โอเค เมื่อกี้ก็เป็นขั้นตอนในการสมัครนะครับ ผมขอไม่สมัครให้ดูแล้วกัน เพราะว่า ผมมี รหัสอยู่แล้วไง คือผมสมัครให้ดูไม่ได้นะครับ ใครที่ สมัครก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็สามารถไปกดสมัครได้นะครับ สมัครไม่ยากครับ แป๊บเดียว โอเค ถ้าคุณผู้ชมสมัครเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมก็เข้าสู่ระบบครับ แล้วก็จะมีรูปของเราอยู่ฝั่งขวาบนนะครับ ตรงนี้ อ่ะฮะ แล้วก็ให้เรากด play เลยครับ กด play แล้วก็เราจะมาเข้า เราก็จะมา อยู่หน้าอันนี้นะครับ ให้เรากดไปตรงขวาบนนะครับ จะมีรูปอันเนี้ย รูปแก้วนะครับ ใช่หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน รูปตัวกองอะใช่ แล้วเราก็เลือกเป็นประเทศไทยครับผม โอเค พอเราเลือกเป็นประเทศไทยเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นมีแต่เซิร์ฟเวอร์ของประเทศไทยนะครับ ก็มีหลากหลายเลย เราก็สามารถเลือกเข้าได้นะครับผม โอเค ก็มันจะมีอย่างที่ผมว่าแหละ มันจะมีเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นแบบต้องสอบ whitelist กับ ไม่ต้องสอบ whitelist ครับผม ประเทศนี้น่าจะไม่สอบนะ มันบอกนะ ไม่ต้องสอบเข้าได้เลย น่าจะไม่ต้องสอบนะครับ ได้นี่ครับผม ก็จะมีลิงก์ Discord ตรงนี้ เห็นไหม Discord gg ทับ slow แล้วก็พิมพ์ไปครับใน Discord นะ แล้วก็จะเป็นการเข้าสู่ Discord แล้วก็ไปสมัครในเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอเข้าสู่ ผมขอไม่เจาะเจาะลึกแล้วกัน เดี๋ยวผมขอเข้าเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่ต้องสอบแล้วกันนะครับ ใครที่อยากให้ผมสอน สอบ whitelist ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ไทเกอร์นะครับ ไม่ต้องสอบ whitelist สามารถเข้าได้เลย นี่ครับ เราก็กด continue มา พอกด continue มาปุ๊บ ก็จะขึ้นหน้านี้นะครับผม แล้วก็รอไปครับ อันนี้คือขั้นตอนในการโหลด โหลด patch โหลด ข้อมูลภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ขั้นตอนไอถ้าเรากดเข้าแรกๆก็จะนานๆหน่อยครับ เพราะว่ามันโหลดข้อมูลให้เราเนาะ แต่ถ้าเราเข้ารอบที่สองรอบที่สามมันก็จะเข้าเร็วแล้วครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับผมสำหรับสอนโหลด FiveM นะครับผม ใครที่ต้องการ ไอ ดี เกม GTA V ของ Steam ถูกๆ ราคาถูกๆ ก็สามารถ inbox มาหาผมได้นะครับผม ลิงก์อยู่ ใต้ description เลยครับ ก็จะมี Facebook กับ ไอ จี นะครับผม ผมขายอยู่ ก็สามารถทักมาหาผมได้ ก็เป็น จี ที เอ ราคาถูกครับผม ก็ไม่แพงถูกมาก ก็น่าจะถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับผม ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ see you again ครับ Goodbye.